ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ครับวันนี้อยู่ที่โคกหนองนาคำตะกร้าของบ่าวนิพนธ์นะครับ
จุกไว้บ่เลี้ยงจุกไว้ดิ
บ่ได้มาดนนะครับบ่ได้มาหลายมือเกือบเดือนนะครับ
เป็นเงินหางหาเงินเป็นล้านแล้ว
เลยแวะมาเยี่ยม บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า มาเบิ่งความคืบหน้าในการสร้างห้าง สร้างบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้นิพนธ์คำตะกร้าก็มีการก่อสร้าง มีการทำงานนะครับ มีการทำงานซึ่ง สิให้ท่านผู้ชมในเบิ่ง บรรยากาศในการสร้างบ้านของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับช่วงนี้ นะครับกำลัง นิพนธ์ทักทายหน่อยครับ
โอ้สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเห็นมา
ครับ
คืบหน้าเยอะเลย
คืบหน้าเยอะไหม
คืบหน้าเยอะเลยครับ
อ๋อไม่เห็นกันหลายวันคืบหน้าเยอะเนี่ย
ครับ นี่เป็นการเป็นการฉาบแบบไหนนี่ฉาบแบบ
จะเสร็จแล้วครับ ลอบครับ
อาร์ตอาร์ตใช่ไหมล็อก
ลอบลอบปูนดิบ
อ๋อ
ตังเพ่ง คือเฮ็ดบ่งามแล้วนี่ ฮะ บอกของเพิ่นเฮ็ดคือส่งระเบียบเรียบร้อยครับ
อืม
บัดหาเป็นอาจารย์มาสอนเขาเจ้าเขาเจ้าลูกศิษย์เฮ็ดงามกว่าอาจารย์มาเนี่ย
อ๋อมีลูกศิษย์มานำบ่คนบ่เนี่ย
ลูกอ๋อเพิ่นมีลูกศิษย์เลยเพิ่นสอนเขาเจ้าได้นี่ครับ
อ๋อ
เนี่ย คนทำรอบนะครับผู้เฮ็ดรอบ
อ๋อนี่บ่
สร้างเพ่ง
ลุงเฮง นี่บ่
แห่งโนนพระไทร
ช่างโอ้นี่ไงเป็นช่างมืออาชีพนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ท่านสจจาก เซกานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องตัดมุมใหม่ก่อนอ่า
เอาใหม่
ต่อไปก่อนนะตัดทิ้ง
นิพนธ์พาท่านผู้ชมดูข้างในหน่อยครับ
เอาพาชม ชมรอบด้านในครับ นี่ตอนนี้เราฉาบห้องนี้เสร็จแล้วห้องนี้เป็นห้องห้องนอนครับ
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องรับแขก ห้องห้องนอนแบบว่าห้องนอนแขก
ครับ
ห้องนอนรับแขกเผื่อพี่น้องเผื่อ อ่าใครมาอย่างเงี้ย
ครับ
มานอนห้องรับรองห้องรับรอง
อืม
อันนี้ห้องหนึ่งเนี่ยเป็นห้องทำงาน
ครับ
ห้องทำงานครับเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องทำงาน อ๋อ ห้องทำงานนี่ปูนหมดครับไม่มีเงินซื้อปูน
อ๋อ
ช่างเลยฉาบไม่เสร็จ
อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยเอาแบบนี้เลย
อ๋อ
อันนี้จริงๆอะจ้งไว้ครับเป็นงานศิลปะงานลอบงานโชว์
ครับ
งานโชว์งานโชว์ โอ้
อืม
งานโชว์ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำลายน้ำให้ลายลายลอบโชว์นะ
ครับ
ไหนเฮ็ดลายลอบโชว์ครับ โอ้คือไปลายเธอสร้างเพลงมาเนี่ย ซิปใส่ลายพวดมันสิบ่เข้มหมดเนาะมาเนี่ยอ่าเป็นเยอะเนี่ย นี่ การทำล็อก นี่เลยครับ
อืม
เทคนิคมันก็คือ นี่แหละ เกียงเล็กกับจินตนาการครับ
ครับ
ในการเฮ็ดลอบของเรา
อืม
นี่ ล้อนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
มันบาง
ฮะ
มันบาง
ล้อนี่มันก็เป็นพวกผงอยู่ทางเร่ง
มันบาง
บางบ่
อืมมัน มันแทบติดก็คือเรามันหนา
เอาเขาภาษาหนาสัน
หนามันก็ล้นเลยเนาะ
บ่
เออ
โอ้โหเถียงสร้างคนบ่ได้แล้วเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
นี่พ่อไปฝึกฝีมือจากไหนนี่
ฮะ
ฝึกฝีมือมาจากไหน
เป็นฝีมือจาก หาจำเอาน้ำสร้างประเทศแหละครับ
อื
เบิ้งล่ะผมเป็นคน
ม
มักจำนะ
อืม
มักจอบดูดเอาวิซ่ากระเจ้าตัวครับ
โอ้เก่งเนาะ
เบิ้งแล้วก็ดูดอ้าวจำเอา
อืม
ย่ำเพิ่นเมื่อกับมาลูบเบิ้งบัดนี้โอ้มันเฮ็ดแนวนี้นะเป็นครับ
ครับ อ๋อ
วันนี้โอ้ไม่เจอกันนานหล่อขึ้นนะในอานไม่เจอเป็นอาทิตย์เลย
ครับขอบคุณครับ
เฮ็ดเวียกอย่างเดียวผมกะ
ครับ
บ่ได้เบิ้งพัดกระจกเศร้าเดี๋ยววิโรจน์เข้ามา
อ๋อวิดีโอพาเพื่อนมาเนาะ แล้วไอ้ จะเสร็จภายในกี่วันเนี่ย
โอ้คำถามนี้คำตอบต้องเป็นช่างนะครับ
ใช่ไหม
ไฮ้
อยู่ที่ช่าง
เฮ้ยสั่งเพลงนวลภาษามาตอบกันน่ะ สิเซ็ตอีกจังมื้อ
ที่ไม่
สี่มือบ่แล้ว
โอ
โอ้้ สี่มือนี่แล้วเลยเนาะ
สีมืออยู่เนาะสีมือแล้วเนาะ
โอเคโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่ มันคือ โอ้มันปวดน้ำเลย
ทำประตูให้ยังติดให้เรียบร้อยแล้วภายในสี่มือเลยบ่นิพนธ์
ที่ไม่ แต่ว่าประตูน่ะมันก็ต้อง
นี่
ให้ช่างมา ได้ช่างมาแล้วบ่
ฮะ
ช่างใส่
สร้างวะ
เออ
สร้างวิโรจน์ละ
กระจกนะ โอ้ประตูนะ
แมน แมน
แกมาวัดได้แล้วเนี่ย
สาบแล้วก็ต้องวัดก็ได้
เออ
นี่ครับการทำล้อของเรา <coughs> เทคนิคก็คือ คือมาแหละครับ จินตนาการบวกกับเกียงเล็ก
อืม
เนี่ย
ดูมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ไม่ต้องทาสีเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทาครับ
อ๋อ
งานล็อบคืองานปูนเปลือยงานโชว์
อ๋อ
โชว์ความดิบ
อ๋อ
แต่ว่าก็
สร้างเพลง
ครับ
ไอ้ฝึกฝีมือมาจักปีแล้ว
ว่าแต่พศสองห้า
อ่ะให้ ให้ของแท้ให้ของแท้มันเฮ็ดซะ
พอสองห้า เอาเราขอแพ้ไว้เห็นดู
มือสมัครเล่นที่ว่า พับมา เนี่ย
อืม
นี่
อ๋อ
มันเป็นลายเป็นรูปแบบเป็น
อ๋อ
ทรง
เอาเก้าอี้วะ
บ่ครับ
อืม นี่นะครับเป็นการ ลงมือ
โดนทับไป
ก่อสร้างโดยช่างเพ่ง ให้ในซื้อมือช่างเพ่งต้องเฮ็ดให้มันแล้วนะครับทั้งติดประตูทั้งหน้าต่างทั้งอิหยังต่าง
งามงามงาม งามนะครับฉาบมันงาม
ครับ
มันมีความดิบแต่เพลงน้ำมันนี่มันออกบ่เนี่ยฮะ
อืม
แต่
น้ำมันนี่เขาขาวเขาลากออกเลยบ่
ออกเว้ย
บ่
เออเดี๋ยวเอาเก็บเอาอย่างล่างออกเลย
โอ้มันแห้งเราแฟบล่างเอาบ่
อืม
เออ มันจังเนี่ยมันสะอาดเป็นไร
มันมันเป็นอย่างสีขาวๆนั่นคือหยัง
มันขีดปูนไหมครับ
อ๋อ
ขีดปูนไหม นี่ แผงนี่งามงามครับ
อืม
อาร์ตเนี่ย
อาจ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 
เนี่ยลายอู้ดูในกล้องนี่ยิ่งลายแบบเห็นชัดเลย
ครับ ครับ
ลายอาร์ตแห้งครับตัวนี้
อื
นี่ไม่ได้ใส่สีเฮ็ดนะครับ
ม ครับ
นี่คือเกิดจากใส่ฝีมือจินตนาการของช่าง
ครับ
แล้วก็มือเบาๆใส่เกียงเล็กเฮ็ด
ครับ
ผมได้วิชาเฮ็ดลอมมาแล้วสามารถติดต่องานได้ครับ
อ๋อ ครับ
บ้านหลังบ้านงานเล็กก็รับ
อ่า
<laughs> รับทุกอย่างแล้วนี่
ครับ
อันไหนถึงได้เงินรับเบิดตอนนี้
จ้างรับจ้างเฮ็ดงานเหล็กงานงานปูนบ่เอา
รับจ้างครับรับจ้าง งานปูนก็เฮ็ดเป็นครับ
ให้เป็นบ่
เป็นครับ
โอ้เก่ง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 นี่คือบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ
งานปูนก็ได้ที่อัน ครับ ยืมฟองน้ำจังหวะนะลูกอันนี้เอากัน เป็นเป็นครับเป็น
อ๋อขี้ปูนมันจะออกมา
ครับ
อืม ตัวนั้นนี่พ่นจงไว้ซันเลยบ่ตัวนั้น ข้างบนน่ะ
อัน ปูนบ่พอครับ
โอ้
<laughs> ปูนบ่พอเบิดเงินซื้อละ
ก็เลยเอาสำนีเลย
ก็เลยเอาซ้ำนี้เลย
มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ
มันก็เลยเป็นศิลปะครับ
โอ
ไม่ใช่ปูนไม่พอหรอกครับตั้งใจเอาไว้
้ ครับครับครับ
มันเป็นงานดิบงานโชว์อิฐ
อื
คือจังสร้างเฮ็ดบ่แล้วเวลามันมันเป็นมุกซื่อเวลาพี่
ม ครับ
เวลาคนมาถามเอ้าคือบ่สร้างขึ้นมันแล้วไม่เฒ่ามาเอ้า
ครับ
ปูนเบิดพอได้ตัวไม่เฒ่าไม่เฒ่าก็สิเชื่อนะว่าปูนเบิด
<laughs>
ปูนเบิดแม่เฮ็ดให้บ่แล้วนี่ปูนเบิดเนาะ
ครับ ครับ อ๋อ
เราก็สิโอ้เสียหาเงินให้ไปซื้อปูนตัวบัดนี้
ครับครับครับ
เฮ็ดให้มันแล้วเด้อเพิ่นบ่เข้าใจนะว่ามันเป็นงาน
ครับ
งานงานงานอาร์ตงานโชว์
ครับครับ
โอ้แต่ว่างามผมประทับใจแพง
ครับงาม
ได้คือจังได้คือยังมักเลยครับ
ตอนที่เบิ่งไอ้ทางไอ้ ข้อข้อความทางทางไอ้ ทางเฟซนะ
ครับ
มันคล้ายๆเลขยี่สิบแปด
บ่
ครับ
ห่วยซื้อซะแล้วครับงวดนี่
นั่นแหละ
โอ้ยมันก็
เบิ่งว่าเห็นเป็นเลขยี่สิบแปดเลยเด้
บ่โอ้จะได้ซื้อไว้แล้วครับเทวดาเพิ่นให้โชคมาเฮ็ดเฮือนให้มันแล้ว
ลองลองมึงดู
มันก็ลงล็อกเว้ย
ใส่หนี้ธกสซะ
ลองมึงเด้อเพราะว่าเห็นมีคนโพสต์ใน
ครับ
Facebook อะนะ
โอ
และเห็นอาร์ตตัวนี้ล่ะนี่
้ โอ้ ยี่สิบแปดนี่ครับ
มันเหมือนมันเลขยี่สิบแปด
โอ้ยมันก็ลงล็อกให้คันสองแปดเนาะ
มาเบิ่งของจริงมันเบิ่งออกเลยเนาะครับ
ครับ
มาเบิ่งของจริงมันเบิ่งบ่ออกเลยมันคือหยัง
แมนแมนแมน แมน ก็เลยนึกว่าเออนิพนธ์ไปคือได้คือเอาเลขยี่สิบแปดเป็นสัญลักษณ์ไว้
เดี๋ยวต้องเช็คเบิ่งกัน หาลอตเตอรี่กันนะซั่น
เออลองเช็คลอตเตอรี่มึงดู
สองแปด
เออ
ประยุทธ์เว้าแล้วเว้าอีก
สองแปด
แน่
เนาะวันเขา
ฮะ
วันที่ยี่สิบแปด
บ่
เออวันที่ยี่สิบแปดทั่วประเทศ
โอ้
เรายังว่า
บ่
ยี่แปดทั่วประเทศไปยัง
ว่าน่ะ
เมื่อ
บ่
ว่าหาลุงลุงตู่แล้วบ่เนี่ย
ว้าย
อ่า ประยุทธ์เว้าไปดูอีกอย่างก่อนนะลุงเฮงหัน
แม่นบ่
วันที่ยี่สิบแปด
หน้ามาทางพี่ เออหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
ครับ
วันที่
วันที่ยี่สิบแปดทั่วประเทศว่าซะ
เฮ็ดหยัง
มันเฮ็ดหยัง
เอาเลือกกันนายกนะ
โอ้ยเลือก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 ตั้งว่าคั่นน่ะ
โอ
โอ้ก็แม่นความเล่าหั่นล่ะวัน
้
แต่แม่นแต่ว่าขันเล่าเว้าแล้วมันมันเจ็บเลย
ที่ยี่สิบแปด โอ
บ่
เอ้ อ
คันเว้าเลยสิออกแล้วบ่
ว่า
โอ
แต่เราเว้า
อืม
้
ว่าไอ้โควิด สิบเก้า
อืม
บ่เป็นจั่งซั้นบ่
อืมเป็นจังซั่นเนาะ
โอ้ย
โอ้ลุงเฮงเคยถือนำเลาอยู่บ่
ไว้หนึ่งเก้าละ
โอ้เคยถือมาแล้วตัวนี้นะ
เราเว้าจังซี่ล่ะ
ครับ
โอ้ยมาทั้งพี่มีแขกมานั่งมอเตอร์ไซค์มานั่งกินส้มเลยนี่
ฮะ โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้สจมาสอง
นี่ครับ ท่านสจ จากเซกาตัวนี่แหม
จังหวัดเลยตัวนี้
สวัสดีครับเชิญครับมา
เอามามาครับมา
กินส้มครับกินส้มครับ
อืมกินส้มกินส้มลองกินดู
นี่ แจ่วแจ่ว
บกม่วงน้อยครับบกม่วงน้อย
บักม่วงสอ
กินส้มดูนี่ทุกคน กินน้ำเยอะคำดู
มื้อนี้มีสจ
ปลาแดกครับ
ครับ
ไปกำลังใจ
แต่ตอนตอนกินเป็น
ซึ่งสจสกลนครซึ่งสจบึงกาฬมาหามื้อนี้โอ้
คำเลย อืม เป็นตาแซ่บเนาะ เอาท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับฝากไว้สักนี้นะครับ เพราะว่าเห็นส้มเราจะหิวแล้ว <laughs> เริ่มเปรี้ยวปากแล้วสิกินส้ม
อืมมามาครับแต่คำ
กินมะม่วงหน่อย
นะครับมา
พี่พ่นกินโชคคำอย่าคำอยู่แซ่บๆนู่นน่ะ
อืม
อืมคำใหญ่คำใหญ่
โอ้มันทรมานครับ
ตอนนี้
อื
<laughs> จัง
เว้า
ม
หน่อยครับ
กันน้ำลายแตกกันหมดเลย
<laughs> อื้อหือ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้
ให้สจกิน
ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับนิพนธ์ฝากช่องนี้นิพนธ์
ด้วยจะคำ ไม่ต้องให้ลูกสาวผมแล้วครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องอ่า
นิพนธ์ อ่า
คุณอานะครับชยันต์
ครับ
บ้านม่วง
ครับ
เมื่อนี้บ่ได้เจอดูบ่ได้เจอกันหลายหลายมื้อเนาะ
เป็นเกือบเกือบเดือนแล้วครับเกือบเดือนแล้ว
กลับมาโอ้ช่วงหน้าขาวคุณมันรอตัดผมบันผู้เอาสำหน่อยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อะไรครับ ขอกำลังใจให้ชยันต์ บ้านม่วงครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ครับ